ถ้าพูดถึงหุ่นยนต์กรีดยางนักประดิษฐ์ชาวจีนได้พัฒนาหุ่นยนต์กรีดยางมานานหลายปีแล้ว และใช้กรีดยางที่แคว้น 12 ปันนาของจีน แต่หุ่นยนต์กรีดยางของจีนจะต้องติดตั้ง 1 ตัวต่อ 1 ต้น ถ้าสวนยางพารา 1 ไร่จำนวนปลูก 70 ต้น จะต้องใช้หุ่นยนต์ถึง 70 ตัว ทางการยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยทจึงมีแนวคิดต่อยอดว่าจะทำอย่างไรให้ใช้หุ่นยนต์เพียง 1 ตัว แต่สามารถกรีดยางได้ทั้งสวน
ใช่แล้วครับนะ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่อง หุ่นยนต์นะครับหุ่นยนต์กรีดยางนะครับสืบเนื่องจากประเทศจีนนะครับ พี่น้องหลายคนก็คงจะเห็นตามภาพข่าวตามเพจบ้างแล้วนะครับ จีนนะครับได้ปลูกยางเนี่ยถือว่าเยอะนะ ในมณฑลแถบประเทศเพื่อนบ้านนะครับของเราเนี่ย ทีนี้จีนครับเขาก็ช่วงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเจ้านะแห่งเทคโนโลยีนะครับ กำลังจะแข่งกับมหาอำนาจฝั่งตะวันตกนะครับนะ ทีนี้เขาก็ได้ผลิต เครื่องมือช่วยกรีดยางนะครับ หรือว่าหุ่นยนต์นะครับแต่ของจีนเนี่ยมีลักษณะ ติดอยู่กับต้นยางเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามียาง500 ต้นเนี่ยก็ต้องซื้อ500 เครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นนะ ต้นทุนก็สูงอยู่นะก็ลองคูณกันไปดูนะครับ <laughs> เท่าไหร่นะครับนะ ทีนี้ก็ต้อง พอปลูกติดอยู่กับต้นยางเป็นไงครับ มันก็อันตรายหลายอย่างนะ <laughs> หลายคนเนี่ยก็คอมเมนต์กันนะบอก เครื่องจะโดนขโมยหรือเปล่า <laughs> ทีนี้ครับ ลักษณะทางของจีนเนี่ยเขาก็มีอะไรระบบป้องกันน้ำฝนนะ มีหมวกมีอะไรเยอะแยะนะครับของเขานะครับนะ ทีนี้พี่ไทยเราก็ไม่น้อยหน้าครับ โดยเฉพาะทางกยท นะครับ ก็ได้พัฒนานะต่อยอด ก่อกำเนิดเป็นหุ่นยนต์กรีดยาง สายเลือดไตโอ้โหเนี่ย
Uh-oh.
ดังภาพที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้นะครับนี่ก็คือภาพหุ่นยนต์ของพี่ไตเรานี่ยืนอยู่นี่โอ้โหนะครับ เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ครับไม่ต้องติดที่ต้นยางนะ คือสามารถเดินทางไปตัดแต่ละต้นได้นะครับ แต่ต้องไปกับ สายสลิงนะครับต้องมีสายสลิงนะสองเส้นหรือเปล่านะสองเส้นนะบนล่างหรือเปล่านะ แล้วก็ ที่โคนยางเนี่ยก็ต้องมีรางนะต้องมีรางล็อกรางเอาไว้นะครับนะผมเองก็ยังไม่เห็นการทำงานที่ชัดเจนนะแต่เห็นคร่าวๆแล้วนะครับ <laughs> แล้ว พอวิ่งไปถึงที่ต้นยางนะก็ จะไปบนรางนะแล้วก็ เวียนขึ้นไปกรีดนะครับนะไม่รู้ <laughs> ขั้นตอนการทำงานยังผมว่ามันดูแล้วกวางๆแล้วมันยุ่งยากยังไงไม่รู้นะครับแต่นะครับ อย่างที่บอกครับ ของพี่ไตเนี่ย สามารถที่จะเดินไปตามสายสลิงได้นะครับ เพราะฉะนั้น300-400-500 ต้นเนี่ยก็ใช้ตัวเดียวนะกรีดไปเลยนะ ส่วนแบตเตอรี่นะไม่รู้นะแบตเตอรี่ <laughs> นะเรื่องของพลังงานนะในการบังคับหุ่นยนต์เนี่ยมันก็ต้องมีถูกไหม ของพี่ไทยเนี่ย ตกประมาณตัวละ 100,000 บาทครับเพราะฉะนั้นนะฮะ ถ้าเป็นระดับเถ้าแก่นะเถ้าแก่ก็ซื้อได้นะ ที่อยู่พื้นที่ ที่ไม่ใช่กวนนะ ถ้ากวนแต่บ้านผมเนี่ยแต่เขาบอกสามารถที่จะ คือสายสลิงไปตรงไหนได้นะไอ้เจ้าหุ่นยนต์เนี่ยมันก็ไปได้หมดนะครับนะ <laughs> เพราะฉะนั้น เราต้องปักหมุดสายสลิงนะ ทางฝั่งโน้นนะทางหัวแถวฝั่งโน้นแล้วก็หัวแถวฝั่งนี้นะคล้องสายสลิงกันไปนะครับ นะก็ลองดูนะครับนะเถ้าแก่ลองดูนะ แต่กยต.ไม่รู้ยังนะ ถ้าของจีนนะอย่างที่ผมบอกครับเขาจะมีหมวกนะป้องกันนะป้องกันน้ำฝนไง เพราะว่าฝนนะครับในช่วงฤดูฝนนะ บางทีตอนหัวค่ำๆนะ มันก็ ไม่ได้มี เขาว่าฝนจะตกนะ ฝนมันจะไปตกเอาตอนที่เรากรีดยางนะ ที่คนสวนยางก็จะคุ้นชินกันดีกับ สิ่งที่เรียกว่า ก้นหยิกยาง <laughs> ฝนลวกยางไงพี่น้องครับ ขณะกรีดนะ ถ้าหุ่นยนต์นะ ไม่มีเครื่องป้องกันนะ ฝนตกใส่เป็นไงครับนะมีช็อตโอ้ หุ่นยนต์ช็อตนะครับเพราะว่าโดนน้ำฝน <laughs> นะก็ว่ากันไปครับนะก็คงจะต้องพัฒนานะต่อยอดกันไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อมาตอบโจทย์นะคนที่มียางเยอะๆนะ แล้วก็ ไม่อยากจะให้คนไปกรีดนะ <laughs> กลัว นะ กลัวโดนป้ายยาบ้างนะกลัวโดนขโมยน้ำยางบ้าง ขโมยขี้ยางบ้างนะ <laughs> นะหุ่นยนต์นะมันไม่ขโมยนะหุ่นยนต์นะ แต่นะก็ต้องดูกันไปแล้วครับนะดูกันไปเรื่อยๆนะครับนะนั่นคือเรื่องของ เทคโนโลยีนะครับนะ ทีนี้มาดูกันถึงเรื่อง สภาพอากาศบ้างนะครับนะ ไหนๆก็คุยนะวันนี้นะหลายวันแล้วนะไม่ได้ลงคลิปแบบคลิปยาวนะครับ เป็นไงบ้างครับนะมีพี่น้องทางฝั่งแถวภาคอีสานนะครับ ก็ได้ถามผมนะในคอมเมนต์มาว่า ฝนตกบ้างหรือยังนะแถวบ้านผมเนี่ยยังไม่ตกครับนะ แต่ก็มีอะไรกับฝนเตรียมนะครับนะ ตกบ้างบางพื้นที่ก็ถือว่าตก พอประมาณนะครับ แต่แถวบ้านผมเนี่ย ก็ถือว่าไม่ได้ตกนะ <laughs> ประมาณนั้นก็ ไม่ได้ตกนะก็ตกแซกๆนะครับนะ ฝนต้องรอฝนมรสุมนะครับนะ มรสุมตะวันตกนะครับ หรือว่าถ้าทางใต้เนี่ยเขาก็จะพูดกันว่าฝนเดือน6นะครับนะ ก็ต้องรอไปก่อนครับนะ ตามข้อมูลข่าวสารบอกว่า ฝนเดือน6เนี่ย จะมาช้าสักหน่อยนะครับ อาจจะปลายปลายเดือนพฤษภาเลยทีเดียวเชียวนะครับ
Oh no.
เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะฮะ ก็ต้องลุ้นร้อนกันไปเรื่อยๆนะครับ มีบางพื้นที่นะครับในหลายจังหวัดนะโดยเฉพาะพี่น้องกลุ่มที่ปลูกทุเรียนนะครับ ก็เห็นว่ามีภาพข่าวทุเรียนเนี่ยก็ตายกันไปเป็นแปลงเลยนะครับนะก็น่าเสียดายนะครับนะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับนะเพราะว่า มันแล้ง แต่การแล้งแบบนี้ครับพี่น้องครับ จริงๆอ่ะ เมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะเคยเกิดขึ้นนะครับ ไอ้เรื่องของ ฝนทิ้งช่วงอย่างเนี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเป็นไงครับอากาศมันไม่ได้ร้อนโหดขนาดนี้นะครับถึงแม้ว่าฝนจะทิ้งช่วงนานนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่ามันยังมีต้นไม้เยอะนะครับ เมื่อหลายสิบปีก่อนแต่บ้านผมเนี่ยครับนะ ก็ถือว่ายังมีต้นไม้เนี่ยเยอะพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นอากาศเนี่ยมันก็ไม่ได้ร้อน โหดร้ายขนาดนี้นะครับ แล้วก็น้ำนะในสายห้วยนะ สายคลองเนี่ย มันก็ไม่ได้แห้งอะไรมากมายนะครับเพราะว่ามันมีป่าครับนะมันมีป่าต้นน้ำนะ น้ำมันก็จะนะกายออกมาจากต้นไม้นะก็ไหลอยู่นะครับแต่พอมาในยุคนี้เป็นไงครับนะมันก็หมดต้นไม้นะ พอมันหมดต้นไม้หมดป่าต้นน้ำนะครับ มันก็เลยร้อนนะครับ ร้อนแล้วก็น้ำก็แห้งกอดนะครับ แล้วก็มีพี่น้องนะครับ ตามภาพข่าวนะในเพจก็เห็น บางพื้นที่ก็อาจจะโดนไฟนะครับ ลุกลามเข้าสวนยางนะฮะ เพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับ เนี่ยครับการเตรียมนะการเตรียมสวนยาง ก็ต้องให้หญ้ามันขึ้นปกคลุมบ้างนะครับ เนี่ยอย่างของผมเนี่ยครับนะ ไม่ มาเหมือนกับย้อนให้ มาย้อนให้คนเว้นหญ้าในสวนยางให้สวนรกนี่ไง <laughs> คือพอถึงหน้าแล้งอย่างนี้ครับ นี่บอกตรงเลยนะผมช่วงนี้เนี่ย นะได้อาศัยพวก ต้นกล้วยเถื่อนพวกนี้ครับนะที่ผมเว้นเอาไว้เนี่ย ได้มาหลบแดดนะครับหลบแดดหลบร้อนได้สบายเลยนะครับนะ ปลูกเปลนอนอยู่ในป่า สวนยางนะในป่ายางนะ คือถ้าเรียกสวนเดี๋ยวมันก็ต้องลักษณะสวนที่มันเตียนนะแต่ของเรามันเป็นป่าโอ้ย ป่ายางครับพี่น้องครับนะเพราะฉะนั้น เราต้องทำ นะสวนยางให้เป็นป่ายางนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องให้รก ปรุงปรังนะ <laughs> ก็ตกแต่งไงครับนะตกแต่งเนี่ย ก่อนที่จะถึงหน้าแล้งนะ เพราะว่าปีหน้าเนี่ยก็บอกว่าจะโอ้โหจะร้อนโอดกว่านี้อีกนะครับนะ ก่อนที่จะถึงหน้าแล้งนะเราก็จัดการนะบริหารหญ้าไว้ก่อนเนี่ยครับนะเตรียมหญ้าไว้ พอมันถึงหน้าแล้งจริงๆนะหญ้ามันก็จะได้ขึ้นมาแล้วก็มันไม่รกจนเกินไปนะครับ มันป้องกันไฟได้ด้วยนะครับนะอย่างน้อยก็ป้องกันในระดับหนึ่งนะครับ อย่าไป ให้มันแห้งกรอบนะครับนะสวนยางที่แห้งกรอบเนี่ยมันก็น่ากลัวนะครับนะในเรื่องของไฟ นะครับ นี่ก็คือเรื่องราวนะเรื่องหุ่นยนต์บ้างนะเรื่องสภาพอากาศบ้างก็ว่ากันไปครับนะขอขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ารับชม ฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้วแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปและ playlist ต่อไปสวัสดีครับ ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดู2คลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ รับรองสนุกครับ